วันนี้เรามีสถานการณ์ในรัฐกะเรนนีนะครับ ซึ่งเป็นสถานการณ์ในรัฐ ที่ติดกับแถวๆจังหวัดแม่ฮ่องสอนของไทย ติดกับเพื่อนบ้านของเราเนี่ยแหละครับ สถานการณ์ในรัฐกะเรนนีเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่เราไม่ได้พูดถึงมาสักระยะแล้วนะครับ ส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าทุกสายตาในช่วงที่ผ่านมานั้นจับจ้องไปที่สถานการณ์ที่เมืองเมียวดี ซึ่งติดกับอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก รัฐกะเรนนีอย่างที่บอกครับติดกับประเทศไทยเหมือนกันแถวๆจังหวัดแม่ฮ่องสอนด้วย แต่ว่าสถานการณ์ที่นั่นตอนนี้ดูเหมือนจะนิ่งกว่าที่รัฐกะเหรี่ยงมากนะครับ สาเหตุสำคัญดูเหมือนจะหนีไม่พ้นการที่กองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์กะเรนนีเอง อ้างว่าสามารถยึดครองพื้นที่ในรัฐกะเรนนีได้แล้ว 90% เหลือพื้นที่บางส่วนที่กองทัพพม่ายังคงกำลังเอาไว้อยู่ และมีความพยายามต่อสู้ที่จุดนั้นเพื่อยึดพื้นที่เพิ่มเติม ล่าสุดเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาครับกองทัพกะเรนนีหรือว่า KA ได้มีการประกาศจบการฝึกทหารรุ่นที่ 75 นะครับ กองทัพกะเรนนีเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวของเราที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนบอกว่าได้มีการเร่งผลิตกำลังทหารอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดปิดการฝึกทหารที่เข้าฝึกจำนวน 226 นายณค่ายยามูกองบัญชาการหลักกะเรนนีตั้งเป้า ว่าจะ มีการพูดถึงกระบวนการในการบริหารจัดการรัฐกะเรนนีต่อไปด้วย บรรยากาศที่เห็นในภาพนี้เป็นบรรยากาศเมื่อวันที่ 27 เมษายนที่ผ่านมาก็คือเมื่อวันเสาร์นะครับ เป็นบรรยากาศที่ค่ายยามูกองบัญชาการทหารบกของกองทัพกะเรนนีได้จัดพิธีสำเร็จการศึกษาการฝึกทหารขั้นพื้นฐานที่มีชายฉกรรจ์และหญิงสาว เข้าร่วมการฝึกวิชาทหารจำนวน 226 นาย ซึ่งในพิธีดังกล่าวได้มีการสวนสนาม และกล่าวสุนทรพจน์ของพลเอกอ่องเมียเสนาธิการกองทัพกะเรนนี ในพิธีนี้มีพันเอกทุนสวย ซึ่งเป็นรองประธานแนวร่วมปลดปล่อยประชาชนกะเรนนีมาร่วมงานด้วยนะครับ รวมไปถึงเจ้าหน้าที่พรรคก้าวหน้าแห่งชาติกะเรนนี สหายและมารดาผู้ปกครองเข้าร่วมในการให้กำลังใจพลเอกอ่องเมียเลขาธิการขออภัยครับเสนาธิการกองทัพรัฐกะเรนนี กล่าวว่าการปฏิวัติในปัจจุบันเป็นการปฏิวัติของประชาชนที่เกี่ยวข้องกับทุกชนชั้น ดังนั้นจึงจำเป็นสำหรับทุกคนที่จะต้องสามัคคีกัน และสำหรับทหารที่กำลังจะสำเร็จการศึกษา เพื่อทำความเข้าใจประวัติศาสตร์ คนหนุ่มสาวที่มีความคิดก้าวหน้าเหล่านี้ คนหนุ่มสาวที่มีความรู้จำนวนมากได้เข้ามาร่วมเป็นทหาร การปฏิวัติครั้งนี้ไม่สามารถทำได้โดยการปฏิวัติกะเรนนีเพียงลำพังทำคนเดียวไม่ได้ ทุกชั้นเรียนหลายชั้นเป็นการปฏิวัติของประชาชน เพราะเป็นการปฏิวัติที่เกี่ยวข้องกับทุกกลุ่มชาติพันธุ์ในการปฏิวัติอยากจะบอกว่าตอนนี้เราสามัคคีกันมากขึ้น เราไม่จำเป็นต้องแตกแยก เยาวชนก้าวหน้าศึกษาการเมือง ศึกษาประวัติศาสตร์ รอบด้าน อยากให้ยืนอยู่ข้างความจริง ความน่าสนใจก็คือในตอนนี้เนี่ยอย่างที่บอกนะครับว่ากองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์กะเรนนี นอกจากจะมีภาพของการฝึกทหารเตรียมความพร้อมในการมีกำลังรบในพื้นที่แล้ว ยังดูเหมือนว่ากำลังจะเริ่ม จัดตั้งหน่วยงานเพื่อนำมาสู่การบริหารพื้นที่รัฐกะเรนนี ซึ่งเป็นพื้นที่ที่กองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์กะเรนนีสามารถยึดได้ในพื้นที่เกือบทั้งหมดของรัฐแล้ว ที่ผ่านมามีการจัดตั้งหน่วยงานเพื่อ ปูพื้นในการของบริหารรัฐกะเรนนีชั่วคราวเป็นที่เรียบร้อยแล้วภายใต้ชื่อสภาบริหารชั่วคราวรัฐกะเรนนีหรือว่า IEC นะครับย้อนกลับไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนิดหนึ่งนะครับมีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับการจัดตั้งสภาบริหารชั่วคราวรัฐกะเรนนีที่ว่านี่แหละเพราะว่ารายงานข่าวของสำนักข่าวอิรวดีเผยแพร่บทสัมภาษณ์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเป็นบทสัมภาษณ์ขุนเบดูรองประธานสภาบริหารชั่วคราวรัฐกะเรนนี ย้ำเลยนะครับว่าในปีนี้เนี่ยก็คือ 2024 จะเป็นปีที่เขาหวังว่ากองกำลังฝ่ายต่อต้านจะได้กลับบ้านขุนเบดูย้ำว่าการต่อสู้ของฝ่ายต่อต้านกองทัพพม่าในรัฐกะเรนนีนั้นกำลังรุกคืบโดยสามารถยึดพื้นที่ทั้งหมดของรัฐกะเรนนีได้แล้วเกือบ 90% ขณะที่กองทัพพม่านั้นยังคงปักหลักในบางพื้นที่เช่นใกล้กับเมืองปายหรือว่าเมืองโมเบียหรือว่าปักหลักใกล้กับเขื่อนโมเบียทางใต้ของรัฐฉานขณะนี้กำลังพลของกองทัพพม่ารวมกันประจำอยู่ในพื้นที่ต่างๆของรัฐกะเรนนีคิดเป็นพื้นที่เพียง 10% ของพื้นที่ทางรัฐผู้สื่อข่าวถามว่าอะไรคือความท้าทายสำหรับ หน่วยงานจัดตั้งซึ่งเป็นสภาบริหารชั่วคราวรัฐกะเรนนีหรือว่า IEC ที่ว่า รองประธาน IEC บอกว่า ปัจจัยท้าทายที่สำคัญตอนนี้เป็นเรื่องของการจัดหาเงินทุนเพื่อจัดซื้อยุทโธปกรณ์ทางการทหารงบสำหรับให้บริการสาธารณะและสำหรับงานฟื้นฟูคุณเบดูเปิดเผยว่าเรากำลังพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อเพิ่มผลประโยชน์สูงสุดจากงบที่มีอยู่และเตรียมวางแผนที่จะเปิดเผยรายจ่ายของ กองกำลังสู่สาธารณะในเดือนมิถุนายนนี้ ส่วนความท้าทายอีกเรื่อง ก็คือว่า เป็นความท้าทายที่หวังว่ากองกำลังทั้งหมดในรัฐกะเรนนีจะเข้าใจและเข้าร่วมเวทีทางการเมืองร่วมกับ IEC โดย IEC สภาบริหารชั่วคราวของรัฐกะเรนนีที่ว่านี่นะครับมีเป้าหมายคือการจัดตั้งรัฐบาลรักษาการภายในปี 2026 ครับและจะมีการจัดการเลือกตั้งในปี 2030 สิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้เป็นท่าทีล่าสุด และเป็นท่าทีที่ไปถึงขั้นแนวทางการบริหารของรัฐกะเรนนีแล้วนะครับก็คือการเริ่มจัดตั้งหน่วยบริหารพื้นที่เป็นของตัวเองอย่างที่เราเล่าให้ฟังก็คือสภาบริหารชั่วคราวรัฐกะเรนนีที่ว่านี้แหละจริงๆสภาบริหารชั่วคราวรัฐกะเรนนีที่ว่านี้นะครับมีการจัดตั้งกันมาตั้งแต่เมื่อเดือนมิถุนายนปี 2023 ก็คือมิถุนายนปีที่แล้วแล้วแหละครับ เป็นการจัดตั้งโดยมีเป้าหมายเพื่อบริหารพื้นที่ที่ไม่ได้อยู่ภายใต้การปกครองของรัฐบาลทหารพม่ามีการแบ่งหน่วยงานต่างๆเป็น8กรมด้วยกันสถานะในตอนนี้สภาบริหารชั่วคราวรัฐกะเรนนียังได้จัดตั้งหน่วยการปกครองระดับเมืองในพื้นที่ที่ปลดแอกจากรัฐบาลทหารพม่าได้แล้วด้วยโดยมีแผนว่าจะจัดให้มีการเลือกตั้งในพื้นที่เป็นลำดับต่อไป อูบัญญาเลขาธิการหมายเลข2ของสภาบริหารชั่วคราวรัฐกะเรนนีเคยเปิดเผยแบบนี้นะครับบอกว่าเป้าหมายหลักของหน่วยงานนี้คือการจัดตั้งองค์กรบริหารพื้นที่ที่มีประสิทธิภาพอย่างรวดเร็วก่อนจะย้ำว่าแม้จะเป็นที่ยอมรับกันว่ากองกำลังฝ่ายต่อต้านนั้นก็สามารถปกครองพื้นที่ได้แต่ว่ากลไกการเปลี่ยนผ่านอำนาจในรัฐกะเรนนีเนี่ยจะให้ความสำคัญกับโครงสร้างรัฐบาลที่มาจากประชาชนก่อน เป็นอันดับแรก นอกจากนี้ยังหวังด้วยว่ากลไกการบังคับใช้กฎหมายและการป้องกันอาชญากรรมจะสามารถบังคับใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งทำให้เชื่อว่ากองกำลังฝ่ายต่อต้านจะมีบทบาทในฐานะผู้ให้การสนับสนุน มากกว่าจะเข้าไปแทรกแซงฝ่ายการเมืองที่จะมาปกครองที่มาจากการเลือกของประชาชน รายงานยังระบุด้วยนะครับว่ารัฐบาลเอกภาพแห่งชาติหรือว่า NUG ซึ่งเป็นปีกการเมืองคู่ขนาน เพื่อต่อต้านรัฐบาลทหารพม่าได้ร่วมเข้ามามีบทบาทในการจัดตั้งหน่วยการปกครองของฝ่ายต่อต้านรัฐประหารที่รัฐกะเรนีด้วยแหละครับ ผ่านการจัดตั้งคณะกรรมการชั่วคราวในการทำงานร่วมกับสภาบริหารชั่วคราวของรัฐกะเรนี เพื่อพัฒนาระบบประชาธิปไตยแบบสหพันธรัฐ รายงานที่เกิดขึ้นจาก Burma News International นะครับระบุว่าจนถึงปัจจุบันนั้นฝ่ายรัฐบาลทหารพม่า น่าจะสูญเสียพื้นที่ทั่วประเทศให้กับกองกำลังฝ่ายต่อต้านแล้วประมาณ 70% ทำให้ในตอนนี้เป็นฝ่ายกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ และกองกำลังปกป้องประชาชน หรือว่า PDF ปกครองดินแดนส่วนใหญ่ทั่วประเทศพม่าอยู่ ขณะเดียวกันรัฐบาลทหารพม่ายังล้มเหลวในการเปิดปฏิบัติการทางบก จนต้องใช้การโจมตีทางอากาศใส่พื้นที่พลเรือนเป็นหลัก รายงานชิ้นนี้ของสื่อท้องถิ่นในพม่าได้สะท้อนเสียงของชาวบ้าน ในพื้นที่ที่ยังแสดงความกังวลต่อสภาบริหารชั่วคราวรัฐกะเรนีอยู่นะครับ เพราะว่าแม้ว่าจะเป็นหน่วยงานที่หวังเพื่อจะจัดตั้งในการจัดตั้งหน่วยการปกครองในรัฐกะเรนี ในพื้นที่ที่ฝ่ายต่อต้านการรัฐประหารยึดคืนพื้นที่มาได้เนี่ย แต่ว่าหน่วยงานนี้ก็เพิ่งจัดตั้งมาแค่1ปี น่าจะยังมีความท้าทายหลายต่อหลายเรื่อง ไม่ใช่แค่เรื่องการต่อสู้กับฝ่ายรัฐบาลทหารเท่านั้น แต่ว่าในฐานะหน่วยงานการปกครองเนี่ยก็คงจะต้องมีการเรื่องของการรักษาความปลอดภัย การรักษาความสงบสุขให้ชาวบ้าน ไปจนถึงความขัดแย้งที่อาจจะเกิดขึ้น ระหว่างชาวบ้านต่างหมู่บ้านที่ใช้ทรัพยากร ร่วมกันนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่เกิดขึ้นในรัฐกะเรนีนะครับที่อยู่เหนือขึ้นไปอีก สถานการณ์ตอนนี้ฝ่ายชาติพันธุ์ฝ่ายต่อต้านการรัฐประหารออกมาอ้างเลยว่า 90% ของรัฐกะเรนีสามารถยึดได้แล้ว และตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างการตั้งไข่เพื่อสร้างหน่วยการปกครองเป็นของตัวเอง มีการพูดถึงไทม์ไลน์ในเรื่องของรัฐบาลรักษาการในปี 2026 และก็มีการตั้งไทม์ไลน์เรื่องของการเลือกตั้งในปี 2030 ด้วย น่าสนใจมากเลยนะครับในเชิงของรัฐกะเรนี
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.